อ้าว สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ของผมอีกครั้งนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Visitor นะครับ เป็นเกมเอเลี่ยนต่างดาวนะครับ แล้วเราก็เป็นหนอนน้อยตัวนี้นะครับ สีส้มๆ มาเริ่มกันเลยนะครับ อืม อืม ออกไป ออกไป มันจะเป็นเบ็ดนะครับ อืมโอโอเค เข้าใจ เข้าใจ แล้วไงต่อ อืมอืมอะไร อ๋อ ขยักขยงเส้นดี แล้วไงต่อ อืม อ๋อ โอเค เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้ อะไรเด็ก มีปลานะครับ อ๋อ นี่คือเป็นเกมตกปลา มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือน เอ้า ทำไมปลาไม่ เอ้า เฮ้ย เราสามารถกด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่าง โอ้โห นึกว่าตาย เดี๋ยวผมขอ อืม มี เหมือนจะมีแค่ปุ่มกด แมวเหี้ย กูจะจับ ไม่ เนี่ยแอปเปิลแป๊บ มึงแดงมึงทิ้งเหรอ ไอ้นอนเหี้ย โอ้เหมือนกับว่าเราสามารถได้แล้วนะครับ ไม่มี ไม่มีแขนนี่คือเป็นหนอนอะ อ่า เฮ้ยรีบเข้ารีบเข้า กูจะเข้าอ่ะไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อ๋อ ต้องดึงดูดความสนใจก่อนนะครับ อะไรเนี่ย อืม เข้าใจ เข้าใจ อ๋อ เป็น puzzle นะครับ รอกูเล่นใช่ไหม นี่กูต้องมุดตูดแมวเหรอฮะ ได้ เป็นไงเป็นกัน ฮึบ โอ้โห จริงด้วย แล้ว โอ้ โอ้ โอเค อ๋อ จะแข่งเหรอฮะ แข่งเหรอ แข่ง แข่งใช่ไหม พอเถอะ <laughs> โอเค เปิด โอ้ย อ๋อ อ๋อ นี่ทำน้ำปั่น แล้วไงต่อ อ๋อ อ๋อเอาเปิดได้ เปิดเก๊ะแล้วเราก็ขึ้นใช่ไหม โอ้ย อืม กด กดเหรอ กดไม่ได้อีกอะ อืม ทำยังไงดีอะ มีดดิ มีดดิ นี่นี่นี่ แล้วก็มีด มีด อ่า โอเค รู้เรื่อง อ้าว หาเรื่องนี้ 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 ทำไม่ได้ ทำไง อ๋อ อ๋อ เปิดน้ำ เปิดน้ำ ก็เขาก็จะลื่น ลื่น อ่า อ้าว อ้าว กำ เอาไงต่อ เดี๋ยว ขอลองก่อน ลองแป๊บ แบบ เปิดน้ำ แล้วก็เปิดเก๊ะให้แบบเขาลื่น แล้วก็หัวกระแทกเจ้า อ้าว ไม่ ไม่เป็นไร เย็ดมา เย็ดมา นะครับ อ่า เปิด กดให้หมดอ่ะ กด กดให้หมดอ่ะ อ้าว โอ้ เอา ขึ้นครับ ขึ้น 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 เออ ขึ้น นอ สไปเดอร์แมน ชัดๆ อ้าว เฮ้ย กดเนาะ แต่กู เออ แล้วมันก็ กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย แหลกมาก แหลก แหลก อุ้ย อ๋อ แล้วก็ทำการแดก อ๋อ โอ้โห ไร้มารยาทมากเนี่ย เฮ้ย นกแก้ว นก นกแก้ว เข้าปาก เย่ เออ มนุษย์กบนะเงี้ย อีมอนเตอร์อิง หลอกเลย แฮะ เออ แล้วไงต่อ เฮ้ย เออ เดี๋ยวขอดูก่อน จบแล้วนะครับ เก็บเกม Visitor ใช่ไหม ซีบาร์ สปอนเซอร์ New Ground นะครับ ชอบทำอะไรเถื่อนๆ อ๋อ มันน่าจะเป็นเกมแบบ ให้ปิดประตู โอเค แล้วไงต่อ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอ ลองใหม่สักรอบนะครับ เผื่อมันจะทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็ปิดประตู อะไร อ๋อ เปิดชักโครกก็ นี่ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย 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 เดี๋ยวนะครับ ขออ่าน อ่านคู่มือแป๊บนึงนะครับ อ๋อ โอเค รู้วิธีแล้ว เปิดน้ำตรงนี้ ค่อยเปิดอันนี้ เอาอันนี้ออกมา แชร์ก็ นอช็อตและตาย เอ๊ะอ่ะ เย็ดมานะครับ นี่นี่ โดนช็อตแล้วยังไม่ตายอีกเนี่ย แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ มันจะมีฉากจบอยู่สามฉากนะครับ อืม เอาปืนออกมาก็ยิง แล้วก็เคาะปืน เป๊ะหัวแตก เป๊ะหัวแตก แล้วเราก็จะรอดนะ สวดจัว แล้วก็เป็น Visitor ภาคนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย